การพัฒนาอาวุธขีปนาวุธไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก้าวสำคัญแห่งความมั่นคง บทนำ ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยเริ่มมีความตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาศักยภาพด้านการป้องกันประเทศที่ทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ประเทศไทยได้เริ่มขยายขีดความสามารถทางด้านเทคโนโลยีทางทหารหนึ่งในนั้นคือระบบอาวุธขีปนาวุธ ซึ่งแม้จะยังอยู่ในระดับเริ่มต้นแต่ก็เป็นการปูทางไปสู่อนาคตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย สภาพแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับความท้าทายด้านความมั่นคงหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดระหว่างประเทศเพื่อนบ้านการก่อการร้ายข้ามชาติ และภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกทำให้ประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์สำคัญจำเป็นต้องเสริมสร้างศักยภาพทางทหารเพื่อรองรับภัยคุกคามในอนาคต แนวคิดเรื่องการพัฒนาขีปนาวุธ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กองทัพไทยเริ่มวางแผนในการพัฒนาขีปนาวุธในประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อ หนึ่ง ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ สอง พัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรทางเทคนิคภายในประเทศ สาม
สร้างความมั่นใจในศักยภาพการป้องกันประเทศด้วยอาวุธที่ผลิตเอง แม้ว่าโครงการนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนได้มากนักในช่วงเวลานั้น แต่ก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อวิจัยและพัฒนาขีปนาวุธพิสัยใกล้ Short Range Tactical Missile สำหรับใช้ในการฝึกซ้อมและการเตรียมพร้อมทางยุทธวิธี การวิจัยและพัฒนา โครงการวิจัยเริ่มต้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมสรรพาวุธทหารบก สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดี ที ไอ และมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศจุดมุ่งหมายหลักคือการพัฒนา ระบบนำวิถีพื้นฐานเช่นระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์และ จี พี เอส เชื้อเพลิงแข็งสำหรับขีปนาวุธขนาดเล็ก ระบบปล่อย Launcher System ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีการทดลองยิงต้นแบบขีปนาวุธภายในพื้นที่ฝึกทางทหารในภาคตะวันออกของประเทศ และผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง โดยต้นแบบสามารถบินได้ในระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร การถ่ายทอดเทคโนโลยี
ประเทศไทยยังคงมีข้อจำกัดในด้านเทคโนโลยี จึงต้องอาศัยการถ่ายทอดความรู้จากพันธมิตรเช่นจีน เกาหลีใต้และยูเครนโดยเฉพาะในเรื่องระบบนำวิถีและการออกแบบแอโรไดนามิกของหัวรบการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางเทคนิคและการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่จึงเป็นกุญแจสำคัญในการเร่งการพัฒนา ความท้าทายและอุปสรรค แม้ว่าความพยายามในการพัฒนาขีปนาวุธของไทยในปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบหก จะถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ แต่ก็เผชิญกับอุปสรรคหลายประการได้แก่ งบประมาณที่จำกัด ข้อจำกัดด้านองค์ความรู้ภายในประเทศ แรงกดดันจากนานาชาติเรื่องการแพร่ขยายอาวุธ การขาดแคลนบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจรวด ถึงกระนั้นรัฐบาลไทยก็ยังคงยึดมั่นในนโยบายการพึ่งพาตนเองและผลักดันการวิจัยภายใต้แนวทางพัฒนาเพื่อการป้องกันอย่างยั่งยืน ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคง การริเริ่มพัฒนาขีปนาวุธของไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ของประเทศในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เสริมสร้างศักยภาพทางยุทธวิธี แม้จะยังไม่ใช่อาวุธยุทธศาสตร์แต่ขีปนาวุธที่พัฒนาขึ้นสามารถใช้ในภารกิจป้องกันชายแดนและการฝึกซ้อมเชิงยุทธวิธี สอง สร้างขีดความสามารถในประเทศ โครงการนี้ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวิจัยรุ่นใหม่ สาม ยกระดับภาพลักษณ์ในเวทีภูมิภาค ประเทศไทยเริ่มได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันของตนเอง เส้นทางสู่อนาคต จากจุดเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โครงการพัฒนาขีปนาวุธไทย ได้วางรากฐานที่สำคัญให้กับโครงการในอนาคตเช่น โครงการดวงตาที่เน้นการพัฒนาระบบนำวิถีแม่นยำสูง ระบบขีปนาวุธภาคพื้นสู่อากาศพิสัยใกล้ แซม การสร้างฐานยิงเคลื่อนที่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในเวลาต่อมาประเทศไทยสามารถพัฒนาแบบจำลองขีปนาวุธระยอง ศูนย์หนึ่ง ซึ่งมีพิสัยยิงกว่า สี่สิบ กิโลเมตร และสามารถติดหัวรบจำลองสำหรับการฝึกซ้อมได้สำเร็จในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นผลจากการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บทสรุป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการพัฒนาขีปนาวุธของประเทศไทยแม้ว่าจะยังอยู่ในระดับพื้นฐานแต่ก็เป็นการวางรากฐานทางความคิดบุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการก้าวสู่การพัฒนาอาวุธอย่างจริงจังในทศวรรษถัดมา
ความพยายามของกองทัพและรัฐบาลไทยในปีนั้นแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในเรื่องความมั่นคงการพึ่งพาตนเอง และการเตรียมความพร้อมต่อภัยคุกคามในอนาคตด้วยเหตุนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จึงควรถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหารไทยว่าเป็นจุดกำเนิดของยุคแห่งขีปนาวุธไทย